คุณกนิกาคะเช้านี้เนี่ยดิฉันเข้าไปดูใน Flight Radar ยี่สิบสี่ นะคะเพราะว่าเห็นคนเข้าไปเริ่มตามกันแล้วนะคะคุณกนิกาเพราะว่า
ค่ะ
เครื่องบินรุ่น ที แอล เจ็ด ที นะคะออกจากสนามบินที่ดูไบแล้วนะคะ ดี ดับเบิลยู ซี ค่ะมีรายงานนะคะบอกว่า เอ่อเป็นเที่ยวบิน Bombardier Global เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะคะออกจากดูไบเมื่อตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะแล้วก็ มาอยู่แถวแถวศรีลังกากำลังเข้ามหาสมุทรอินเดียแล้วนะคะคุณกนิกาซึ่งก็เลยคาดกันว่า
ค่ะ
เป็นการต้องลุ้นกันเช้านี้นะคะว่า คุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางกลับประเทศไทยตามที่ตัวเองบอกไว้หรือเปล่าว่าวันพรุ่งนี้จะมาฟังคำสั่งคดีชั้นสิบสี่นะคะที่เป็นคดีว่าคุณทักษิณเนี่ยไปป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะและมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยเหลือจริงไหมนะคะปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบจริงไหมซึ่งก็หมายความว่า เอ่อ เรื่องนี้เนี่ยดิฉันไปดูใน เข้าไปดูเมื่อสักครู่นะคะของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ำไพบูลย์บอกว่าคุณทักษิณจะถึงเมืองไทย สิบเจ็ดนาฬิกานะคะแล้วก็มีการอ้างแหล่งข่าวจากบ้านจันทร์ส่องหล้าว่ายอมแม้ว่าจะติดคุกก็จะยอมนะคุณกนิกาอันนี้อันนี้เป็นล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะคะแต่ประเด็นที่เราจะพูดรวมๆเนี่ยก็คือว่า
อือฮึ
คุณกนิกาคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะจะติดไหมอันนี้นี่เป็นประเด็นหนึ่งนะ
<chuckles>
เออแล้วก็การติดเนี่ยจะติดแบบไหนนะคะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้มาดูเรื่องของสื่อต่างประเทศที่เขามองเรื่องนี้จริงๆ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยได้ได้รายงานการที่คุณทักษิณเนี่ยบินไปดูไบรอบแรกนะคะแล้วก็ได้ มีการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทยคือทั้งตอนนี้สื่อต่างประเทศเนี่ยจะวิจารณ์ทั้งเรื่องของกรณีคุณทักษิณแล้วก็กรณีของ การเมืองของประเทศไทยส่วนมากเนี่ยจะพูดเหมือนกันค่ะคุณกนิกาบอกว่าไม่มีวันไม่มีวันสงบหรอกไม่มีเสถียรภาพหรอกแล้วก็เป็น
ค่ะ
never ending ด้วยสำหรับการเมืองของไทยนะคะเดี๋ยวดิฉันไล่ดูแต่ละสื่อก่อนนะคะถ้าเป็น ซี เอ็น เอ็น เนี่ยได้รายงานความเป็นมาเป็นไปของการเมืองในประเทศไทยนะคะบอกว่า ใน ในในส่วนของพรรคการเมืองของตระกูลชินวัตรเนี่ย บอกว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้ชัยชนะแทบจะทุกการเลือกตั้งเลยตั้งแต่ปีคศสองพันหนึ่งนะคะแต่ว่าได้รับความเกลียดชังจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่มีอำนาจมหาศาลในประเทศไทยแล้วก็ฝั่งที่นิยมสถาบันด้วยนะคะอันนี้ ได้รับ ซี เอ็น เอ็น รายงานบอกว่าและยังได้รับการผสมโรงมาจากทั้งศาลนะคะแล้วก็กองทัพซึ่ง ทำให้มักจะ เรียกว่าล้มรัฐบาลที่มาจากตระกูลชินวัตรนั่นเองซึ่งเขาก็อ้างผู้เชี่ยวชาญบอกว่าทำให้ตอนนี้มีการมองว่าอำนาจของครอบครัวชินวัตรในประเทศไทยนั้นลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะคะแล้ว เครื่องมือกลไกทางการเมืองที่เข้ามาครอบงำประเทศไทยเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วก็พยายามจะผลัก ตระกูลนี้ออกจากการเมืองหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นแง่มุมหนึ่งนะคะที่ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยได้ได้รายงานเรื่องนี้นะคะแล้วก็ยังพูดถึงกรณี ที่คุณทักษิณเนี่ยถูกตัดสินเขาใช้คำว่า hospital case เนี่ยนะคะก็คือคดีวันพรุ่งนี้วันที่เก้าชั้นสิบสี่เนี่ยนะคะก็ได้มีการรายงานเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าตัวคุณทักษิณเนี่ยตอนกลับมาประเทศไทยเนี่ยก็กลับแบบที่เรียกว่าดราม่าสุดๆเลยนะคะแล้ว จริงๆก็ถูกตัดสินแปดปีแต่ว่า ได้พูดถึงกรณีได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะจากนั้นเนี่ยก็ได้พูดถึงคุณทักษิณว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยที่จะต้องอยู่ในคุกแม้แต่คืนเดียวเลยด้วยซ้ำแล้วยังมีรายงานด้วยว่าโดยธรรมชาติของ การที่จะถูกจับกุมต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้สังคมไทยเนี่ยก็ตั้งคำถามต่อนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอยู่เหมือนกันอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงได้รับการปฏิบัติที่พิเศษซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกเลยนะคะบอกว่าเนี่ยอันนี้นักวิเคราะห์ได้วิจารณ์ใน ซี เอ็น เอ็น นะคุณกนิกาบอกว่าคุณทักษิณที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำดีลกับบรรดาอนุรักษ์นิยมแล้วก็กลุ่มนิยมสถาบันที่มีอำนาจฝังรากลึกในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
น่าสนใจนะคะว่า มันจะมี ผลอะไรต่อประเทศไทยในระยะยาวหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยก็คือว่าตัวของลูกสาวก็เจอไม่น้อยเผชิญกับทุกข์ไม่น้อยเหมือนกันอันนี้ก็เราก็คงเข้าใจได้เพราะคุณแพทองธารเนี่ยโดนหนักเลยนะเนื่องจากว่าเป็นคดีอาญาด้วยนะคุณกนิกาซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆถ้าฝั่งที่ไม่ชื่นชอบคุณทักษิณเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าคดีเนี่ยไปกองอันนี้ดิฉันเสริมนะเพราะคดีไปกองที่ปปชแล้วเนาะแล้วก็กองปราบด้วยหมายความว่าถ้าเกิดว่าที่ตำรวจให้สัมภาษณ์อยู่ก่อนหน้านี้ว่าทำข้อหาเสร็จแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้อาจจะหมายถึงลากคุณแพทองธารไปถูกคดีกบฏเลยก็เป็นไปได้นะคะอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นเหตุผลที่ฝั่งที่เชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยบอกว่ายังไงคุณทักษิณต้องกลับมาเพราะว่าคราวนี้มันพ่วงลูกไปด้วยไงคุณกนิกาทีนี้
อืม
ในฝั่งของสื่อที่ ยังพูดถึงในเรื่องการเมืองไทยเนี่ย มีอีกเจ้าหนึ่ง ที ดี แอล อาร์ เนี่ยเป็นสื่อที่เขาบอกว่าเป็นสื่อทางเลือกเขาบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยมัน never ending คือความวุ่นวายทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีวันรู้จบหรอก ยี่สิบ ปีเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็ทำเป็นชาร์ตทำเป็นบทวิเคราะห์อธิบายถึงการเมืองในประเทศไทยนะคะว่าที่เป็นสาเหตุอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังเสียงจากรายการที่เขาวิเคราะห์กันค่ะ
Has suffered a significant collapse, so the results of a snap election could be a dramatic reconfiguring of the political landscape. If the People's Party does indeed win a strong victory, though, that will not be the end of Thailand's turbulent political drama, rather just the beginning of the next phase. The People's Party, like its predecessors, fights for wholesale progressive system change, putting it at odds with the conservative, royalist, pro-military establishment that has, over the years, proven willing to use an array of methods, from court cases to outright military coups, to maintain its position.
ค่ะ
Now, when you're diving into
อันนี้ก็เป็นสื่อของทางอังกฤษนะคะ คุณกนิกาที่
ค่ะ
วิเคราะห์ว่าท้ายที่สุดแล้วประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเมืองที่พรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ ตลอดระยะเวลาเนี่ยสุดท้ายก็จะถูกกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยใช้วิธีที่หลากหลายในการที่ไม่ยอมให้อยู่ในอำนาจ โดยได้พูดถึงใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการทหาร แล้วก็มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของทางศาลด้วยในการจัดการเรื่องนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะของการวิเคราะห์ที่สื่อต่างประเทศส่วนมากจะพูดตรงกันนะคะว่าวิกฤตของประเทศไทยครั้งนี้ชั่วคราวนะดูเหมือนจะนิ่งชั่วคราวตอนที่คุณอนุทินที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคอนุรักษ์นิยม รับการสนับสนุนจากฝั่งอนุรักษ์นิยม แล้วก็อำนาจที่แทรกซ้อนนอกรัฐธรรมนูญของไทยนะคะที่เรียกกัน Deep State แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับเข้าสู่วังวนของความวุ่นวายทางการเมืองอีกแน่นอน อันนี้เป็นภาพวิเคราะห์เช้านี้ค่ะ แล้วก็ต้องลุ้นกันต่อนะคะว่าเดี๋ยวคุณทักษิณเนี่ยเครื่องบินจะดิ่งตรงเข้ามาที่ประเทศไทยอย่างที่มีการคาดการณ์ว่าจะถึงเย็นนี้ด้วยหรือไม่ค่ะคุณกนิกา
ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องเด่นเรื่องแรกค่ะ